เติมน้ำมันอยู่ปั๊มนี่นะข้าง
มันต้องมีสักคันเดียวที่แม่งหลุด
ตำรวจขับมาหน้าโรงพยาบาลผ่านไปแล้ว ผ่านไปกระดาษเก่า เลี้ยวข้างซ้ายไปทางกระดาษเก่า
ขับสน
กลับสน
สนกับสนจริงด้วย
เขาเรียกกลับมาหมดแล้วมั้ง
มีคันคามาโชตำรวจเหินเล่นอยู่ตรงนั้นเนินสไปขึ้นขึ้นสะพานลอยไปเอาปะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
อ๋อเนินหลังสนอ
เออเออขึ้นไฮเวย์ไปอ่ะ
ขึ้นไปแล้วใช่ปะ
ขึ้นไฮเวย์ก่อน
น่าจะลงทางร้านแต่งรถอ่ะ
เดี๋ยวกูขึ้นไฮเวย์ดูให้
ร้านแต่งรถนี้ดักร้านแต่งรถร้านแต่งรถไปสนามบิน
ร้านขายรถร้านขายรถ ไปสนามบินเลย
ไปเสียงมาเสียง
กำลังตามไปเหินสไป
มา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 เจอเจอเจอร้านร้านขายรถร้านขายรถ ขึ้นขึ้นขึ้นดีขึ้นดีขวาเปิด ขวาเปิด
เลยปะมันลงอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอาเลยเอาเลย
ลงลงลงเอาดิ
ยิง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  ชนรถชนรถ
แตกแล้วแตกแล้ว
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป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 
สนามบินด้วยลงสนามบินไปลงสนามบิน เหลืองไงเยี่ยมดูชุดมันดิ
เราเรารอที่เก็บไปอีกรอบหนึ่งไหมแบ็ครอแบบ
ได้ได้
รอ
จอดรอเลยจอดรอเลย
ทำเป็นเก็บอะแล้วพอมันลงให้มันลงจากรถก่อนแล้วเราก็ควักปืนยิงเลยอะ
ได้ได้ ใครวะ
ดูไม่รู้โชว์ไม่รู้
เสียงบอพี่เสียงบอมาแล้ว
วอวอมา
มาแล้วมาแล้ว
มาดิมาดิ
รอรอรอ
อยู่รออยู่
ไอพวกที่ใครวะ
แล้วพี่คามาโชคันเดียวตำรวจ
มาดิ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 
มามาเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นรถขึ้นรถเต่งมา
ให้มันลงก่อนไหมให้มันลงก่อนไหม
ให้มันลงก่อนให้มันลงก่อน
ลงมาดิ
ไปเนี่ยไอ้สัตว์
ใครเปิดใครเปิดอ่ะ
เอาเลย
ยิงตำรวจเหรอ ฮะ
จับได้สองจับได้สองคนจับได้สองคน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หยุดครับผมหยุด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  หยุดครับหยุดครับ อ่าเสื้อขาวหยุดครับผม
อุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูไปไป ไปไปไป
แม็กอะแม็กอะ
ไปก่อนเลยไปก่อน
อันนี้อยู่ในวอลหมดแล้วใช่ไหมคะฮัลโหลเท
เออกำบันกำบันเข้าวอร์เดเจ็ดแปดเก้า
ครับ
ส้มอยู่ ขาวอยู่
ออกมาแล้วนะ
ม่วงมายังคะ
อ่าอยู่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเขียวเอาไหมเนี่ยเขียวไม่ได้มาใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เจ๊เขาบอกไม่
ไม่ยอมทรงผมเป็นอย่างนั้น
เขียวนี่คืออ๋อลูฟี่
ใช่มอยมอย
ทองมาแล้ว บอกว่ารวมสีทองหน่อยดิ
บอกแล้ว
อยู่ในวอลแล้วครับ
ในวอล
โอเคก็คือตอนเนี้ยเขาจะเล่นเต็มหมดทุกอย่างก็คือหมายถึงว่าไม่เอ่อใส่เต็มอ่ะ จะกี่คันก็ได้จะยังไงก็ได้จะจะอะไรก็ได้อะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะตั้งสภาโจรขึ้นมาสภาโจรมันไม่ใช่การนัดแนะนะทุกคนคือในหัวเจ้มันจะมีสมมติว่าเราตั้งสภาโจรทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมคะ เราก็จะให้สเกลยืนโรงพยาบาลแต่ละแก๊งถ้าแก๊งไหนแบบว่าเล่นตำรวจอยู่อย่างเงี้ยให้ฟังเอาอย่างเช่นมีคนแตกหมอต้องออกจากโรงพยาบาลต้องมีคนมาพูดแน่นอนแล้วเราค่อยตามตามสเกลหมอไปอย่างเงี้ยแล้วใครจะไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนึกนึกออกปะ
คือ รอฟังหมอใช่ไหมว่าหมอจะไปรับคนคนแตกก็คือโจรพวกเราเสร็จแล้ว
ใช่
เราก็ขับรถตามหมอไปเลยเพราะว่ายิงตำรวจช่วยแก๊งด้วยกัน
ใช่ใช่คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือตำรวจตอนเนี้ย แล้วก็สภาโจรมันจะมีตั้งขึ้นมาแค่เฉพาะมาตรการนี้เท่านั้นถ้ามาตรการนี้เขาเอาออกเมื่อไหร่ก็คือสภาโจรหาย โอ้จะให้เราไปคุยกับมันนะ ขอขอโทษนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคุณตำรวจขออนุญาตลดมาตรการลงได้ไหมคะเนี่ยเฮี้ยเลยนะ
ไม่พูด
ได้ไม่มีทาง
ยิงหน้าให้ด้วยให้พูดอย่างนั้น
ใจเย็นก่อน
พี่เด่งพี่เด่งพี่เด่ง
อะไร
ตำรวจคนเดียวอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
เอาปะล่ะ
ไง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 
เอา
เอาดิ
ไม่มีรถหนีดิ
แล้วเหรอ
คนเดียวอยู่โรงพยาบาลผมวิ่งมาจากบ้าน
เดี๋ยวกูโดนด่าเชื่อไหม
กูแจ้งรถหายก่อนดีไหมเนี่ย
พี่รอรับผมนะ
ใจกูมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมกัน
อยู่ไหน
ได้ถูกคันด้วยนะไอ้สัส
หน้าโรงพยาบาล
ไอพี่ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลย
แป๊บนึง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 
ไหนมึงอยู่ไหนแป๊บนึงแป๊บนึง
มาหน้าโรงพยาบาล
มันมีรถมาอีกคันนะมันมีคันหนึ่งนะ
เดี๋ยว
อยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ยิงเลยนะ
อยู่นี่แหละเซล
เฮ้ยขึ้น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 เร็ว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 สวย
ตายแล้วตำรวจตายแล้ว
ยิงยิงแตกข้างหมอเลยไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลย
เร็วเธอไปเร็ว
ไม่มึงถอด
นะระวัง ใส่ก่อนอย่าใส่ก่อนเดี๋ยวโดนโดนตรวจ
ท่าทีก่อน
ขนาดแม่งเดิน
หนูไปเอาใครมา
เปล่าผมมาคนเดียวไอ้ไอ้เข่งมันไปรับไปเดท
ยิงวะ
เดทดิ
ผมผม
เร็ว
เดดลง
โอเคพี่
หลบ
ตำรวจอยู่ข้างหน้าไง
หลบหลบหลบ
ไหว
พี่ อุ้ย
จะปิดบ้านปะเนี่ย มาบ้านนะไปที่อื่น
มามันอยู่หน้าโรงพยาบาลตอนนั้น
เดดโดนรถทับตาย
เอ้า
แป๊บหนึ่ง
โอ้โห
โอ้แล้วจุดโอ้โหต้องปั๊มอย่างนั้นนะ โอ้โหเดี๋ยวที่ปั๊มไปให้
คุยกันดี
ๆคนมาโดนรถใครทับไอ้เธอ
รถไอ้เธอมั่งว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลแป๊บนึง
เอาไปทำไมมึงบ้าปะเนี่ย
เหี้ยหมอก็เห็น
ฟังก่อนพูดให้ตำรวจได้ยิน
อ๋อ
อ๋อ
เอาคนที่มีตำรวจไปกัน
มึงอยู่กับตำรวจด้วยเหรอ
ตำรวจอยู่
หาย
แป๊บนึง
ช่วยแล้วล่ะมั้งกูว่า
เอออยู่ไหนวะไอ้เธอหน้าโรงพยาบาลแน่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเราให้มันให้มันแก้ปัญหาไปก่อน
ทางอยู่ที่บอกนะ
อ่าฮะ เมื่อกี้ทำเนียนมันกลัวตำรวจมันชนไง
อ๋อ
ก็เลยแบบพูดเนียนๆไปก่อน
ปลอดภัยยัง
คุยโดนคนทัดคอไปสัตว์
ต้องไปแล้วแหละ
โอ้ยเฮียเอ้ย ไล่อยู่
เอ้า อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ปอกเด้ง
โดนไล่อยู่ด้วย
อืม
คัน
คันเดียวตอนนี้น่าจะมาทั้งเมืองแล้ว
พลิกพลิก
เอารีบเอาให้หลุดเดี๋ยวฮอฮอไปแล้ว
แล้วเหรอ
อีกโค้งหนึ่งอีกโค้งหนึ่งหลุดอีกโค้งหนึ่ง
มีฮอมาแล้ว
เอาอุโมงค์ลง
แบ็คต้องไปแล้วอ่ะ
ถ้าเยอะถ้าเยอะถ้าเยอะต้องไปแถวในเมืองนะเว้ย
ใช่
กีส้มผ่านหน้าบ้านอยู่เมื่อกี้ส้มผ่านหน้าบ้านเยอะอยู่
ส้มส้มเออ มันลากถ้าถ้าไม่ไหวลากไปกระดาษใหม่ไปรอกระดาษใหม่ทั้งหมดเลยพวกเราไป
ไปดูไปรอกระดาษใหม่ดิ
กระดาษใหม่
ปาเซลเซลเซล
หกคนขอหกคน
เจ๊เจ๊ยาเจ๊ยาเจ๊ยานะ
มารู้แล้วแค่ไปจะง้อจะแงะ เผื่อมันจวนอ่ะ
เปิด
เซล
เปิดเมาวะเนี่ยเฮีย
สิโหเดี๋ยวนะกระดาษใหม่ไหม
ต้องรีบละต้องรีบแล้วตอนนี้
มีแค่สีม่วงว่ะ
ต้องรีบแล้วอะคือ
รถควันขึ้นเหรอ
เปล่าโดนเยอะมากแล้วเริ่มโลกละแป๊บนึง
เย็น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 
เจ๋งใจเย็นเย็น
ใจเย็นพี่
ใจเย็นค่อย
แป๊บมึงขับ
ถึงแล้วถึงใกล้ถึงตลาดใหม่แล้วนะ
อืม
เฮ้ยถอยถอยอย่ามาบังถอย
ห่างห่างห่างมาก
น่ามันเตรียมแล้วนะ
อยู่บนตึกแดง
หมดแต่กระดาษใหม่
อายุไหน
ตอนนี้อยู่โรงรถไฟที่เอาไอเดทมาตอนแรกเดทแบงค์อะ
อ๋อ
หลังต่อนอนะ
อืม
เห็นแบงค์เวน
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่เดทแบงค์
ไม่ตอนนั้น
มึงรอดยัง
ไม่รู้คือฮอมันบินอยู่บนหัวแต่ไม่รู้ฮอเห็นหรือเปล่า
แอบก่อนแอบแล้วต้อมแอบแล้วทิ้งไอเดทแอบไอเดทก็ได้เดท
เยอะมากตอนนี้
แอบแล้วทิ้งไอ้ต้อนไอเดทไว้ก่อนแล้วส่งโลมาให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ
กูให้กูให้กูกับเฟล
โถมไป
ไปวนแถวตลาดเก่าได้ว่าเปิดเก่าเจ๊ส้มเลยเนี่ย
อยู่ไหนเต็ง
มองหาที่ที่คนอยู่เยอะๆครับ
ไปนะ
กับเฟลไปหาเดท
ทิ้งไอ้เด็กไอ้นั่นเลยใช่ไหม
มันเสงมันทิ้งไอเดทไปแล้ว
รถไม่ไหวบอกกูเอาปืนไปเก็บไปรับดีกว่าปะมึงมีปืนไหมเต็ง
นี่ไม่ต้องห่วง
โอเค
ผมรอดแล้วผมทิ้งเดทเรียบร้อยแล้ว พอตามผมคนเดียวผมโดนจับก็โดนจับไม่น่าโดนอะไรหรอก
เดี๋ยวมึงอุ้มมันมาตรงไหน
ไหน
ที่ส่งส่งพี่จะยิงป่ะล่ะตอนเนี้ย
กูได้แล้วกูได้แล้ว
ถ้ายิงยิงได้นะผมส่งให้เจ
พี่ที่ปั๊มเจ
ไหนอยู่ตรงไหน
ตอนนี้
คือ
ผม
จะบอกไงดีวะไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นฮอบิน
ตอนตอนเนี้ยอยู่
แถวบ้านเรา
แถวได้แถวบ้านเรา
เออไป
สิบสี่
สิบสี่ตรวจไปเยอะนะตรงโรงพยาบาล
ตามตำรวจไปดีกว่า
อย่าอย่าผ่านหน้าโรงพยาบาลเลยนะเว้ยสิ
อืมไม่ผ่านไม่ผ่าน
บินตามเห็นเข้าใต้ตึกได้ไหมใต้ตึกใต้สะพานอะไรเงี้ย
ใช่ผมกำลังหาทางจูฮออยู่แต่มันยากมากเลย
ตึกตรงอู่ซ่อมรถอ่ะ ถ้ามึงหลุดจริงๆมึงลากขึ้นไปนู่นเลยอุโมงค์ตัดไม้อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าตำรวจมันจะเจอตัวไอเดชหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าผมจอดในนั้นนานอยู่นะ
เจ๊ถึงแล้วนี่ผมมีที่
บนสะพานป่ะเสง
ไหนกันวะ
ข้างล่างครับ
ล่างเหรอไหนวะ
พาตำรวจเยอะนะเจ๊
ไอ้เชี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึง
บนสะพานตำรวจเยอะมาก
เจเจอเดชแล้วเจอเดชแล้ว
เออเออเออตรงที่มึงทิ้งศพเอเดชอะมันอยู่เยอะมากเลยนะ
เรายังออกไปไม่ได้เซลแป๊บนึง
ออกตรงไฮเวย์ได้ป่ะเจ๊
เรายังออกไปไม่ได้
ออกออกเข่าหลังได้เจ๊
ไป
ไอ้เจ๋งอยู่ไหนแล้วเนี่ยน่าจะฮอตาม
เอ่อตอนนี้อยู่ทางคนรวยครับ
ตำรวจแอบดูอยู่บนเขานะ
คุณไม่ต้องไปก็ได้นะ
เห็นฮอแล้ว
ชิบหายเข้าทางตันแล้วเนี่ยเหี้ยเอ้ยโอเคไม่ใช่
บ้านฟอกเห็นตำรวจเต็มเลย
บ้านฟอก
ระวังไปคัดข้างหน้านะเยอะชิบหายเลย
ผมน่าจะแถได้อยู่ผมมีปืนตามผมเลยต้องถอยอะไรเงี้ยเรื่องชุดมันไม่น่านี่อยู่แล้วเพราะมัน
ละคนอยู่แล้ว
อืม
หลักฐานนี่อย่าลืมมึงอุ้มไอเดทมาใช่ปะล่ะ
ไม่ผมมันไม่ใช่เขาไม่รู้ไงว่าเป็นคนนั้นหรือเปล่าอ่ะเขายืนยันตัวไม่ได้อ่ะ
ไปครับไป
เออนะถ้าเขาเห็นมึงอ่ะเขาใช้หลักฐานในกล้องเขาได้เลยหน้ารถเขาอ่ะ
ใช่ใช่แต่คือไอเดชอ่ะ
ไม่เพราะว่าอย่าลืมว่าหมออ่ะใช้หลักฐานได้เหมือนตำรวจเป๊ะ
จะมีรถตำรวจอยู่ข้างหลังนะ
โอ้โหโดนคนชนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
แถวไหนแถวไหน
ผมไม่เห็นหอ
โอ้
พออยู่แถวบ้านเราบ้านเรา
หน้าบ้าน
ใจเย็นแถวบ้านเราแถวบ้านเราโอ้โหเย็ดแม่เยอะชิบหาย
เป็นน้ำเลยไอ้เหี้ยแปดคัน
ตามมาดิมันดีเหมือนกัน
กองกำลังเราอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าเหี้ยชนกูเฉย
ตามอย่าตามไปเลย
ไม่ไม่กูมันชนกูกูจะเอาเรื่องชนกูเนี่ย
เขาติดเคสอยู่นะ
โอ้โหมันควันจะขึ้นเลย
เออ
เหี้ยควันขึ้นเลย โดนคนสี่ห้ารอบไอ้เหี้ย
ใครอ่ะรถเต้เหรอ
อืม
ก็มอบไปแล้วก็บอกว่ามันไม่รู้อะไรแต่แม่งกล้องอะไรประเด็น
ยิงคนอื่นไหมที่แบบอยู่แบบคนเดียวยืนอยู่เนี้ย
เมื่อกี้มันก็อยู่คนเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันพลาด
ยี่สามไปดูยี่สามนี่ไปดูยี่สามนี่
ยิงเลยเนี่ยมันจะได้แบ่ง
ใช่มันจะได้
เรียกไม่ได้เด็กประเด็นนะ
เรียกไงฆ่าทิ้งไงฆ่ามีสักคน
เจตอนนี้คนเราน้อยมากเลยเว้ย
ใช่เราน้อยเราไม่ควรจะบวกเลยอ่ะ
เหมือนจะหลุดว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
จอดรถแอบทิ้งรถ
หลุดละหลุดละหลุดละเรียบร้อย
สวยสวย
เรื่อง
ใจเย็น
หลุดละทุย
อย่าขยับอย่าอะไรเด็ดขาดอ่ะไม่หลุดละว่า
หลุดหลุดหลุดเรียบร้อย
ซ่อมซ่อม
ซ่อมอยู่
แล้วตอนนี้คนเราน้อยมาก
ตำรวจเมย์มาซื้อห้องไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กองกองกำลังเราไม่รู้ไปไหนหมด
แม่กูหากองกำลังเซนิตวะไม่เจอเลยว่ะ
กองกำลังถอดสมองไม่อยู่อะเดชไปไหนเนี่ย
ไม่มีที่ปั๊มปะ
มีผมมี
ติดละติดละอันเดียวติดละ
โอเค
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมึงอะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าทิ้งชุดทิ้ง
ไอ
สิงสิงอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยว
ให้ไปรับป่ะสิ
อยู่หลังสอนอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอแป๊บนึง
จอดรถแล้วซ่อมรถหรืออะไรเลย
ตอนนี้ผมลงมาอยู่เขื่อนละเดี๋ยวผมเอารถไปทิ้งน้ำเลยได้ปะ
ได้ได้ได้
จริง
ดูกองกำลังที่อยู่ใน
ฮอฮอฮอมาหลังสอนอฮอมาหลังสอนอไอ้เสงไว
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นฮอไปแล้วพอผ่านผมไปแล้วอะไรวะมาตรการสามโอ้
ตายเลย
ตามมึงประมาณเก้าคันนะเมื่อกี้
เห็นแล้วพี่
แต่กองกำลังตำรวจ
กองกำลังเซนิตวะกูไปไหนวะเนี่ยมีแต่ตำรวจ
เรียบร้อย ก็มันก็นะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
เจเตอร์ขาว
เซลเดี๋ยวเซลเอามันไปก่อนนะเดี๋ยวเซลเราอยู่นี่ก่อนไป
ขับรถวนอยู่
ของจริงวู้โคตรมันในสัตว์
เกือบแล้วเมื่อกี้ไอสัตว์เมื่อกี้มึงไม่พูดอย่างนี้นะมึงเฮ้อนะควันขึ้นแล้วนะเมื่อกี้
ไอ้ใช่ไอ้แม่งโดนคนคัดสองรอบอ่ะสาม
กูกับเซลจะเข้าบ้านใครจะไปรู้ว่ามึงมาตรงนั้นแหละไอ้ควาย
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนอื่นด้วยที่มันคัดออฟผมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวในบ้านมี
ยินเสียงตำรวจวนอยู่แถวตลาดใหม่มาแถวโรงพยาบาลละ
ไล่อยู่คันหนึ่งมีคนโดนไล่ จี บี ตำรวจไล่ห้าคัน
ส้มมันนี่สีส้มมันนี่สีส้มตำรวจชนเลยแถวบ้าน
ใช่ใช่
บ้านอีกแล้ว
หามาบ้านกูอีกแล้ว
ช่วยมันต้องเบียดช่วย
น่าจะเป็นบูนทิ้งเปล่าไอ้คันเนี้ย
สีขาว
เยี่ยงเยอะ
หน้าบ้านเราเลยสัตว์
โดนบล็อกหลุดวนตรงนี้ทำไมวะ
จะให้พวกกูยิงเหรอวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เหมือนมันจะให้ช่วยเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
แล้ว
คันไหนมันแตกวะ
แหวแหวแหว
ให้เราช่วยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วแล้วแก๊งมันหายไปไหนอ่ะ
เราอยู่ไหนหมดเราอยู่ไหนหมด
มัน
ลงยิงว่ะ
ผมไปแล้วมันลงยิงผมเลยว่ะ
ตัดไหนวะ
เอาแม่งดีหน้าบ้านเราเนี่ยเห็นป่ะ
กำลังไปกำลังไป
เร็วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองพัน
เยอะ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 
ไม่ก็มันยิงเราอะ
ยิงเราเลย
เราแปดคนอะอยู่ไหนหมด
นี่
รวมมาบ้านดีมันรวมดี
เออไม่รู้ไปไหน
หน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ย
มาแล้วผมมาแล้ว
อยู่ยิง
ยิงอยู่ได้อีเหี้ย
เดี๋ยวนะนี่ตำรวจเดี๋ยวแม่งชนอีกอะลงไปแล้วแม่งชนเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาเหลี่ยมดีๆอยู่
ไม่เกี่ยว
ไม่มีเหลี่ยมยิงเลย
อืมมันปั๊มเปิดไปวะ
ไม่ได้คือเรา
ลงมาเลยมันลงมาเลยตำรวจอ่ะ
เนี่ยมันมันลงอยู่ธนาคารแล้ว
ชนได้ปะชนได้ปะ
ได้นะ
รถเหรอเลย
กวาดหน่อย
มันยิงผมทำเหี้ยอะไรวะตำรวจอ่ะ
มึงก็ยิงสวนไปดิมึงก็สวนไปดิไม่ต้องไอ้นี่แล้วถ้าเป็นแบบนี้
ผมอยู่นะผมอยู่ในบ้านนะ
ยิงเลยยิงเห็นตัวเลยวะตรงเนี้ย
โอ้ยโดนยิงเฉยเลยนอนอยู่เฉย
ไม่ไม่ที่อยู่ในบ้านนี้เราก็ยิงได้เดี๋ยวเราไม่ทำอะไร
เออมันมายิงเราก่อนอ่ะ
เออ
ทีบีไปด้วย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 
บ้านบ้าน
ไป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 
มีคันนึงมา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 
ตรงคามาโช
ชนหน่อยชนชนหน่อย
ชนให้ชนให้ตรงคามาโชอยู่ชนให้
เลยชนเลย
เอาอยู่ในซอยเยอะนะอยู่ในซอยเยอะนะซอยหลังไอ้เนี่ยหลังไอ้เนี่ยหลังหลังห้างหลังห้าง
ชนเข้าไปมีนี่
แยกร้านเสื้อแยกร้านเสื้อ
อีกคนนึงข้างบ้านเราไอ้ตรงไอ้ตรงที่ไอ้ดักบอลหล่นอ่ะคนนึง
เออเห็นแล้ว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 
ตัดเอาหมดเลย
บ้าน
อ๋อมึงห้าวอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใจเย็น
เย็นเย็นเบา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 
เบาเบาเจ็บมากเจ็บมากเราอย่าอย่าดัน
อยู่คนนั้นคนนึง
อย่าดันออกนะที่รถคนนึง
ปสองปสอง
ไม่แต่งไหม
รถ
จอด
บนอยู่
ลุมยิงคนนี้ดีกว่า
จะเอาใช่ไหม
แอบอยู่แล้วคนนึงอ่ะไอ้ไอ้ที่ต้องดักบอลหล่น
จะเอาใช่ไหมไอ้เหี้ย
มาเพียบเลย
เอาไปเกาะ
แม่
แต่หน้ากากปะ
เกาะไปเกาะไปเกาะ
จะเอาเหรอ
ตึกหลังบ้านเรามีบนบ้านเรา
เอาเลยแต่หน้ากากดันเลย
อยากอยากโดนมากใช่ไหมสัตว์
รถกันด้วยนะซ่อมรถกันด้วยนะ
ตึกด้านซ้ายเนี่ยเปล่า
หมดเลยหมดเลย
แป๊บนึงขอซ่อมให้
จะเอาเหรอไอ้เหี้ยฮะมายิงกูในบ้านนะฮะจะเอาเหรอ
ซ่อมรถอยู่นะ
จากบ้านไม่ได้แล้วไกลเกินวิ่งไปหลังตึกอ่ะ
ไม่เห็นแล้วนะตึกตรงเนี้ย
หลังตึกแล้วมันไปหลังตึก
บ้านเราเหรอ
นี่นๆตรงนี้เลย
กระลาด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 ตรงนี้ที่
เออ
ไหนตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนใช้ตำรวจมีคนใช้ตำรวจอยู่ตรงนั้น
อุ้มเอาปืน
อยู่พี่ผมได้อยู่มาเลย
อุ้มเอาอุ้มเอาปืนได้นะ
ได้ได้
มันมันมั่วอยู่เนี่ย
คนที่มีเขี้ยวเสือที่ที่ตำรวจอ่ะ
เอาวิ่งเข้ามานี่
แดงลานแดงลานแดง
เห็นรถจอดรถ
ไว้สวยใครชน
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วนี่ไม่มีได้เลยได้เลย
อันนี้ผม
ลานแดงลานแดงลานแดงเออไปไปไป
อย่าห่างรถเยอะ
มารับหน่อยเอารถมาเดี๋ยวรถมาเอารถมา
โอเค
ไม่ให้หมด
เอ้ยบอสบอสมึงมึงขึ้นรถมาดิ
แตกแตกแตก
แตกแตกตำรวจตำรวจตรงร้านแดงแตก
มามาอีกบอกเด้ง
มาเสริมมาเสริม
ไหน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 
ที่เดิมที่เดิมเด้งบล็อกเด้งบล็อกเด้ง
กำลังไปกำลังไป
ชิป
ไอคนนึงเหลือคนนึงสองคนสองคนสองคนเข้ามาสองคน
กลมเอาให้หมดกลมเลย
รถระวังรถ
อยู่ไหนโอ
หลังข้างหลังคุณ
ขโมยจีบีขโมยจีบี
แตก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 
แตกแตกแตกข้างในข้างในข้างใน
คนนึง
ช่วยด้วย
ร้านแดงด้านซ้ายนี่ไงจอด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 
อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ยิงเลยเธอเธอยิงเลย
ไปไปข้างในเว้ยข้างในเว้ยข้างในเว้ย
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โน่โน่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอกลับบ้านโอกลับบ้านโอ
ออกวอก่อนไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่ฟังไอ้สัตว์กูอยู่ของกูดีๆไม่ชอบเออจริงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูยกมืออยู่ยิงกูเฉยคุยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยถอยก่อนเลยสัตว์ตำรวจอยู่ เอาถุงมาครอบมาได้ป่าวะแชท เอาถุงมาใส่มันเลยได้ปะ เอ็ดแม่
โกพี่โกไปพี่โก
เยอะเยอะเยอะ
พี่โกไปพี่โก
อุ้ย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  ด้วยช่วยด้วย
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
เย็น
หาพวกก่อนดีกว่า
ไหนอยู่ไหน
ไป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 
ผมมาอากินะผมอากินะ
ไปไปไอ้กินะ
ใครพังตรงไหนไปเก็บรถไปเก็บรถเอาแอกเอากลับให้ดี
รถพวกเราอ่ะ
ผมอยู่หน้าคุก
เอาบ้านเราใครที่ยิง
มีมีใครโดนไหมมีใครโดนมีใครแตกไหม
ไม่มี
ผมว่าเราต้องออกจากบ้านตรงนั้นก่อนนะครับ
เร็วหน่อยนะตำรวจเขามี จี พี เอส นะเร็วหน่อย
มาแล้วเนี่ย คุกใหญ่คุกใหญ่
อยู่คุกใหญ่ครับ
ผมกำลังไป
เข้าเนื้อเหรอ
มันอุ้มตำรวจด้วยวะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นถอดก่อนเลยเขาถอย
กูก็อุ้มมา
เขาอุ้มเหมือนกัน
เดี๋ยว
แบ็คอยู่ไหนวะ
ทืบกล้อง
ทืบกล้องตรงหน้าอกกันนี่
อย่าเข้าบ้านทางข้างหน้านะเว้ย ที่ตำรวจนอนสลบอยู่ทางนั่งข้างหน้า
ว้าวด้านหลัง
แต่ผมปั๊มแป๊บ
ไปเปลี่ยนสีรถครับ
กูทิ้งหน้ากากอะไรเฮีย
เอานี่มือเหรอ
เออกูเอง
ไอ้เฮียกูก็วิ่งหนีอยู่ไอ้
พี่พี่นุ้ยอยู่ไหนพี่
กูตัดไม้
ไปกันลงไป
ไอ้เออกูยกมือนะกูยกกูยกอย่างนี้เลยนะ
โอ้ไม่มีเลยพี่
ต้องมีคนไปเสริมนุ้ยนะเพราะว่ามันไปแน่
เครื่องปั๊มด้วย
ปั๊มอยู่ในบ้าน
อืม
จะเอาไหมอ่ะจะเอาไหม หรือว่าจะปล่อย
แมวก็ปล่อยเขาคุณฮ่องโก
ว่าเอาเอา
ปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้
เจ๊เอาไปห่อ
อ๋อ
ทันไม่ทัน
ซ่อนห่อละซ่อน
กูว่าไม่ทัน
ทันไม่ทันเพราะว่าไปแน่
ทันก็ออกเลยพี่
เยอะมาก
ทิ้งแล้วออกมาเลย
คนคิดว่าไงอ่ะวันนี้พอไหมอ่ะหาเงินก่อนหากระสุนก่อนทำอะไรไปก่อนอย่างเงี้ย
พักไป
พอก็ได้นะครับพอก็ได้
พักพักอยู่
มีค่าหัวให้ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
อยากได้เควิน
เควินใช่ไหม ตกมาด้วยไหม
เควินกุชชี่หัวละแสน
โอเค
วิชั่นด้วย
ชันด้วย
ชั่นด้วยเหรอ
วิชั่นเบาลงเยอะ
ว่ายิงใครได้ก็ถ่ายรูปใช่ไหมเจ๊
มีใคร
เอาเควินเควินอ่ะหลักๆอ่ะ
เราสามารถรับซื้อเขาได้ไหมเจ๊ให้เอามาส่งให้เราเลย
ปั๊มปั๊ม
รับซื้อชีวิต
ฮะ
มึงอยากรับซื้อมาเลยเหรอ
รับซื้อมันมาเลยอ่ะ
มันดูร้านไปพอ
ฮะ
คุมหัวแม่งมาเลย
มันต้องมีตั้งค่าหัวมั้งอะเจ๊
ไม่มึงอย่าลืมว่าคนที่คนที่ทำอ่ะแล้วอุ้มมาส่งเราอ่ะ มันมีไอ้นี่นะ ติดตัว
ชีพเสร็จแล้วก็น่าจะจุดน่าจะหายนะไอไอ จี พี เอส ที่อยู่ที่ตูดอ่ะ
เออมันไม่หายนี่ใช่ไหม
มันไม่หาย
ไม่หายไม่หายไม่หาย
แม่ลอง
แต่ที่ผมบอกมันน่าจะทำเหมือนบอไปเลย
ว่าถ้าสมมติ
คือตัดตัดไปเลย
ตัดสัญญาณดับไปเลย
เราเห็นกันว่ามันสู้ได้แล้วก็ไม่ต้องเสริมแล้วแบบเหมือนเราให้
จี พี เอส โดนยิงพังไว้ด้วย
สู้ด้วยอ่ะ
ใช่
ดีไหมดีไหม
พวกเขาก็จะได้รู้กันเอง
เอาไว้เรียกหมอก็ยังได้แต่ว่า จี พี เอส ออก
ผมแบบเละเกิน
ให้ใครได้สู้ตำรวจเหรอ
เออ
แต่เราเกมเราเสียเงินนะครับ
ใช่
ไม่เว้ยไอ้
นั่นแหละทุกคนตามนี้นะคะจะได้ไม่เสียเวลาก็วันนี้ก็ถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องกันก็พักก่อนเนาะเอากระสุนเก็บไปไว้ไปไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
มีมีฮออยู่ข้างบนหัวเห็นไหม
นู่น
เห็นไหม
นู่น
ถ้าใครจะซับต่อก็ได้นะอุ้ยเหี้ยฮอเขื่อน
มันเห็นนะนะ
กัญชา
เห็นเห็น
เห็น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 
แล้วเสียงวอก็จะตามมา
เสียงบอกมาแล้วนะเสียงบอกแล้ว
มาแล้ว
ไม่ถ้ามันปิดก็แค่สู้แค่นั้นเอง
เออสู้
เออว่ะเออว่ะเฮ้ยรอดีกว่าปิดก็สู้ดีกว่า
ถ้ามันจะปิดก็เอา
ไอ้เหี้ยละครับ มีปืนที่ไหนล่ะ
มาแล้วเนี่ย
หมัดนะเจ๊ตอนนี้
รุ่นเลย
ยังอยู่บนเขาน่ะ
ใครใครมีปืนก็อยู่ไปละ
ไปดีกว่า
มีเนี่ยมีเนี่ย
อยู่ทำไม
อยู่ทำไมก็ไปเยอะ
โอ้โห
ขอขอขี่ไปขบวนงานศพนะขี่ออกไปเลยพร้อมกันเลย